จัดเต็มความมันในรอบก่อนชิงชนะเลิศกับ Thai Fight วานา นาวา หัวหิน นำขบวนขุนพลนักชกไทย ร่วมประชันกับเหล่านักมวยจากหลากหลายประเทศทั่วโลก โดยมีคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน เป็นประธานเปิดงานณ ทรูอารีนาหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และต้องขอแสดงความยินดีกับเพชรธงชัย TBM ยิมที่สามารถเอาชนะนักชกจากประเทศกัมพูชาได้อย่างสวยงาม และแน่นอนครับว่าเพชรธงชัยก็จะเป็นนักชกตัวแทนประเทศไทยที่เข้าไปชิงชนะเลิศปลายปีนี้อย่างแน่นอน ติดตามความมันในรอบชิงชนะเลิศกันได้นะครับ วันเสาร์ที่ 24 ธันวาคมนี้ที่อาคารนิมิบุตร สนามกีฬาแห่งชาติใกล้ๆนี้เองครับ ร่วมกันเป็นกำลังใจให้นักชกประเทศไทยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันอย่างแน่นอน